ตามที่เรามีวัสดุนะคะ
บ้านช่องรกเรื้อมีหยากหญ้ายัก
หอมน้ำปลามาก นะคะพูดแข่งกับ พูดแข่งกับช่องแม่ผักบุ้งแล้ว น้ำปลา เราใช้พริกแกงพันท้ายนรสิงห์นะคะวันนี้ ใส่ไปเลย ใส่ไปทีเดียวหมดเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันค่ะ
นับแกเป็นลูกเลยอะ นึกซะว่าเลือดก้อนหนึ่งโยน หมามันกินไป ไอ้หนู อย่าไปจงเกลียดจงชังมันนักเลย แค่นี้มันก็มีกรรมมากพออยู่แล้ว ถึงยังไงมันก็เป็นลูกของยาย จะผิดก็ลูกจะพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าล่ะ
จบ จบแล้วนะคะ ยี่สิบสองนาที โอ้ย คือเปิดทิ้งไว้นะคะ บางทีเราก็ไม่ได้อยู่ เราก็เปิดทิ้งไว้ มาค่ะ เรามากินข้าวกันนะ นี่มาดามตัดเสื้อมาอีกแล้วนะคะ นี่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวตัวใหญ่นะคะ มาดามเสียดาย มาดามก็เลยไม่ได้ตัดผ้าทิ้งนะคะ ก็คือเอาทั้ง เอาทั้งเต็มผืนผ้าเลยนะ มาดามซื้อมาสองเมตร มาดามก็ตัดเลย มันก็ยาวเท่าหัวเข่า ก็พอดีนะคะ คือไว้ใส่อยู่กับบ้านนะคะเนี่ย คอมเมนต์ก่อน <laughs> คอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวลืม ต้องใส่แว่นนะคะ แก่แล้ว ถ้าไม่ใส่แว่นเราก็จะไม่เห็น อุ้ย ทำไมมาดามดำดำ วันนี้เราจะมากินข้าวกันแล้วเราจะมาคุยเรื่องอะไรดี ใครอยากฟังมาดามคุย เราจะคุยเรื่องอะไรดีวันนี้ เราจะคุยเรื่อง เราจะคุยเรื่องเพื่อนไหม เราจะคุยเรื่องเพื่อนดีไหม แต่ทำไมเราจะต้องไปคุยถึงเรื่องคนอื่นล่ะเนาะ เราคุยถึงเรื่อง เราคุยถึงเรื่องเราดีกว่า เรื่องเราก็มี เราไม่ต้องไปคุยถึงเรื่องคนอื่น มาคุยถึงเรื่องเราดีกว่า ทำไมผมมาดามยุ่ง อันนี้ เดี๋ยวมาดามเล่าให้ฟัง ดูช่องอื่นก่อนนะ สุ ป้าน้องอยู่เจแปนนะคะ มาดามจะให้ดู หัวมาดามฟูเพราะอะไร ผมมาดามร่วงนะคะ เนี่ย นี่ผมมันงอกใหม่นะคะ งอกเร็วมากเลยนะคะ เนี่ยสามเดือนนะคะ งอก เนี่ย ตอน ตอนนั้นร่วงชนิดที่ว่า ร่วงชนิดที่ว่าเหลือนิดเดียว นี่มันขึ้นนะคะ เนี่ย เนี่ย เหลือตรงนี้นะคะ ไม่ขึ้น ตรงเนี้ยไม่ขึ้น ก็ทำไมถึงไม่ขึ้นมาดามก็ไม่รู้นะคะ มาค่ะ มากินข้าวกัน เบาเสียง เค อาร์ ก่อน มากินข้าวกันค่ะ มาดามไม่ได้เปิดพัดลม แล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ มาดามไม่ได้เปิดแอร์ มาดามเป็นคนที่ไม่ได้เปิดแอร์ตอนกลางวันนะคะ มาดามก็จะเปิดพัดลม แต่คราวนี้เอ่อ พัดลมของมาดามตัวเนี้ย เมื่อคืนมาดามเปิดแล้ว ตอนกลางวันมาดามก็จะไม่ได้เปิดนะคะ เหมือนฝนจะตก มาดามก็เลยไม่ได้เปิด เพราะว่าสงสารมันนะคะ มันทำงานหนักแล้ว มาดามก็เลยไม่ได้เปิด อันนี้ก็คือพัดที่มาดามสานเองนะคะ อันนี้นะคะ สามปีแล้วนะคะ ทนมากเลยนะ เดี๋ยวมาดามเล่าให้ฟัง บ้านหลังนี้นะคะ สามพันดอลลาร์นะคะ ตอนที่แฟนมาดามมาดูนะเขาเขียนประกาศนะสองสองพันห้าคราวนี้แฟนมาดามก็มาดูนะคะ แฟนมาดามก็มาดู ก็เลยบอกให้บอกให้บริษัทอะเข้ามาเซ็นสัญญา พอบริษัทเข้ามานะคะ เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยเมื่อกี้มีคนมาดูนะเขาให้ฉันตั้งสองพันแปด ถ้าเธอจะเอาอ่ะ เอ่อฉันให้เธอสามพันเธอจะเอาไหม เพราะว่าไอ้เจ้านั้นให้สองพันแปดเขาก็ไม่ให้เจ้านั้นเช่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเขาก็จะให้เจ้านั้นเช่าไปสองสองพันแปดอะไรประมาณเนี้ย คราวเนี้ยคนที่บริษัทก็กลัวว่าเราจะไม่ได้บ้านเพราะเรากำหนดที่จะต้องย้ายออกจากที่นู่นไวๆใช่ไหมเขาเราโอเคฉันฉันจ่ายสามพันประมาณนี้ ก็เลยจ่ายสามพัน มาดามมาดามก็มารู้ตอนมาอยู่ได้เดือนนึงแล้วนะคะ มาดามก็เลยถามว่าจ่ายค่าเช่าไปเท่าไหร่บอกสามพันอ้าวทำไมจ่ายสามพันเพราะว่าตอนที่เรามาน่ะ ฉันถามเขาแล้วเขาบอกว่าสองพันห้า ก็เขาบอกว่ามีคนมาดูเขาให้สองพันแปด แล้วก็เอ่อทางบริษัทเขากลัวเราจะไม่ได้บ้านเขาก็เลยจ่ายสามพัน เราก็เลยบอกว่าบ้านเนี้ยนะฉันไปอ่านคอมเมนต์มาแล้ว มันไม่มีใครเช่ามานานเนกะเลแล้วนะ มันเป็นเขาโพสต์ล่าสุดมันนานมากๆเลยนะมันไม่มีคนเช่าเลยนะ เหมือนที่ไนรูวาก็เหมือนกัน ที่ไนรูวานะคะเขาเขียนป้ายสามพันนะคะ พอฝรั่งไปเช่าเขา เขาเก็บสี่พันนะมาดามถามว่าทำไมเธอไปจ่ายสี่พันเพราะว่าเขาเขียนมาสามพันอ่ะเป็นปีๆสองปีไม่มีคนเช่านะ แล้วพอเธอมาเช่าปุ๊บเขาขึ้นสี่พัน แฟนก็เลยบอกว่าอ๋อเขาบอกว่าเขาขึ้นสี่พันเพราะเขาจะปรับปรุงนั่นนี่นู่นให้ ปรับปรุงนั่นนี่นู่นมันเป็นส่วนของเจ้าของบ้านมันไม่ได้เป็นส่วนของพวกเธอที่พวกเธอจะต้องมารับภาระจ่ายทุกเดือนทุกเดือนสี่พันนะ It's okay It's okay แฟนมาดามนะ It's okay ตอนนั้นเงินยังเฟ้อนะแต่ว่าเช่าบ้านกับแขกอะเธอเธออย่าไปอ่อนข้อให้พวกเขา แล้วเวลาพวกเธอย้ายนะคะเขาก็ชาร์จพวกเธอหูดับตับไหม อ่าเรายังไม่จบ แล้วคนนี้พอมาอยู่นะคะ เดือนแรกผ่านไป เดือนที่สองนะคะ บิลเดือนที่สองอะน้องสะใภ้ เพื่อนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาคลอดลูกใช่ไหมคะเขาคลอดลูกแล้วคนที่บริษัทลาออก ฝ่ายบัญชีลาออกใช่ไหม ก็เลยเอาเพื่อนไปทำเพราะเพื่อนเนี่ยทำงานที่ธนาคารบัญชีเหมือนกันนะคะทำงานที่ธนาคารเพื่อนก็เลยไปทำเพื่อนก็เลยเห็นบิลค่าค่าไฟนะคะ บิลค่าไฟแปดร้อยดอลลาร์นะคะ แปดร้อยดอลลาร์ บ้านเก่าเราอยู่นะจ่ายร้อยเดียวนะคะ มีแอร์ด้วยบ้านนี้จ่ายแปดร้อยเขาก็เลยเห็นบิลค่าไฟนะคะแปดร้อยเขาก็เลยช่วยกัน save แล้วเขาก็เลยมาเช็คนะคะเช็คก็คือว่าเพราะแฟนเป็นช่างไฟนะคะ พอเช็คเขาก็ถึงได้รู้ว่าไอ้หม้อน่ะหม้อแอมน่ะหม้อแอมมันเล็กมันเล็กกว่าไฟในบ้านที่เราใช้นะคะมันก็เลยทำงานหนักมันก็เลยวิ่ง เอ่อเขาก็เลยแจ้งให้เจ้าของบ้านนะมาเปลี่ยน ฉันจะเข้ามา ฉันจะเข้ามา อยู่สามเดือนแล้วนะคะ ยังไม่มีน้ำร้อนจะใช้เลย ทุกวันเนี้ย อาบน้ำเย็นกันอยู่นะคะ จะเข้ามาเปลี่ยน จะเข้ามาเปลี่ยน ก็ไม่มาทำนะคะ แขกเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ยอมจ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แขก แฟนก็เลยบอกว่า ถ้ายังไม่มีน้ำร้อนอีก ฉันก็ต้องย้าย ก็เลยบอกว่า เธอพูดอย่างนี้ทุกทีแหละ ก็เลยว่าเขาใช่ไหม คราวนี้เขาก็เลยประหยัดกันด้วยการที่ไม่เปิดแอร์นะคะ มาดามก็เลย มาดามก็เลยไม่ได้เปิดแอร์กับเขาด้วย มาดามก็เลยไม่ได้เปิดแอร์นะคะ จริงๆแล้วมาดามก็ไม่ได้เปิดแอร์อยู่นะคะ มาดาม มาดามเป็นคนที่เอ่อใช้พัดลมหรือว่านั่งให้เหงื่อออกประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นคนขี้เหนียวนะคะ พอเปิดแอร์ปุ๊บเราก็จะเป็นหนาวๆร้อนๆนะคะ เพราะมันทั้งทั้งร้อนทั้งหนาว เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เดินเข้าเดินออกอะไรประมาณนี้ มาดามก็เลยไม่ค่อยได้เปิดแอร์ แล้วบ้านนี้นะคะ บานเกล็ดนะคะ มันเป็นแกบ มันเป็นแกบ อันนี้เป็นเหล็กนะคะ บานเกล็ดอะขัดเหล็กอย่างเงี้ย มันก็เป็นแกบกว้าง เวลาเราเปิดแอร์หรือเปิดอะไรมันก็จะไหลลงไปนะคะ มาดามก็บอกแฟนว่า บอกให้เขามาทำ ถ้าไม่ทำก็บอกเขาไปเลยว่าเราจะย้าย ก็ไม่บอกนะคะ แฟนมาดามเป็นคน คนอย่างเงี้ย ออสเตรเลียน่ะ It's okay it's okay ไม่โอเคสำหรับมาดามนะ กว่าจะ กว่าจะได้กินนะคะ กว่าจะได้กิน ข้าวเย็น เวลาคุยแล้วไม่อยากจะทำอะไร คอมเมนต์ เค อาร์ ก่อนนะ ของ เค อาร์ นะคะ จบคลิปแล้ว <laughs> ยังไม่รู้เลยแล้วว่าเขาไปทำอะไร โอ้ย มาดามเป็นคนแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าเวลากินนะ ถ้าเวลาคุยนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้กิน ถ้าเวลาทำงาน ถ้าเวลาทำงานนะคะ อ่า มาดามก็จะไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่เล่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัดเลย เวลากินก็เหมือนกัน <laughs> ถ้าเวลากินก็ไม่ต้องคุย ถ้าเวลาคุยก็หยุดกินประมาณเนี้ย กินก่อน อร่อย แต่พริกไม่เผ็ดนะคะ มาดามไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยค่ะ เลี้ยงหลาน หลานน้อย หลานน้อย